คุณลุงกับคุณน้าคงจะเข้าใจเรื่องคำขอในคดีปกครองแล้วนะครับ
เข้าใจแล้วละจ้า ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวฉันน่าจะกลับไปแก้คำฟ้องนิดหน่อย ตามที่พ่อหนุ่มแนะนำนะจ้า
ครับ แล้วไม่ทราบว่ามีอะไรที่อยากจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าฉันกลับไปแก้คำฟ้องเสร็จแล้ว เวลาจะมายื่นฟ้องจะต้องทำยังไงบ้างจ๊ะ
การยื่นฟ้องก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกครับคุณน้า เมื่อคุณน้าตรวจคำฟ้องเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องแนบมาพร้อมกับคำฟ้อง แล้วก็มายื่นฟ้องที่สำนักงานศาลปกครองในวันและเวลาราชการได้เลยครับ
อืฟังดูไม่ยุ่งยากนะ ว่าแต่พ่อหนุ่มจ๊ะ พอดีอีก2-3 วัน ฉันจะเข้ากรุงเทพ ถ้าฉันจะเอาคำฟ้องของฉันไปยื่นที่กรุงเทพเลย จะได้ไหมล่ะจ๊ะ เพราะที่กรุงเทพก็มีศาลปกครองเหมือนกันนี่นา
ใช่ศาลปกครองนะมีอยู่หลายที่ก็จริงอยู่นะแม่นกแต่ไม่ใช่ว่าจะไปยื่นฟ้องได้ทุกที่นะนี่ลองให้พ่อหนุ่มเขาอธิบายให้ฟังสิว่าเราน่ะจะไปยื่นฟ้องที่ไหนได้บ้าง
ที่ลุงเป็นธรรมพูดน่ะถูกแล้วครับศาลปกครองน่ะมีหลายแห่งทั่วประเทศครับก็คือที่กรุงเทพเชียงใหม่สงขลานครราชสีมาขอนแก่นพิษณุโลกระยองและนครศรีธรรมราชซึ่งแต่ละแห่งก็มีเขตอำนาจครอบคลุมจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับแต่เวลาที่เราจะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองน่ะไม่ใช่ว่าเราจะยื่นที่ศาลไหนก็ได้นะครับ
อ้าว ทำไมล่ะ
กฎหมายกำหนดไว้นะครับว่าเวลาจะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองคุณน้าจะเลือกได้สองที่คือจะยื่นฟ้องที่ที่คุณน้ามีภูมิลำเนาก็ได้หรือจะเป็นที่ที่เหตุเกิดขึ้นก็ได้ครับอย่างคุณน้าบ้านอยู่ที่นี่คุณน้าจะยื่นฟ้องที่นี่หรือว่าจะยื่นฟ้องที่ศาลปกครองนครราชสีมาซึ่งเป็นที่ที่เหตุเกิดก็ได้ครับ
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นฉันมายื่นที่นี่ดีกว่า ใกล้บ้านกว่า นครราชสีมามันไกลน่ะ
นี่ถ้าแม่นกอยากจะยื่นฟ้องที่ศาลปกครองนครราชสีมาก็ส่งคำฟ้องไปทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้นะแม่นก
ใช่แล้วครับจ่าหน้าซองถึงสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาได้เลยเดี๋ยวผมจะจดที่อยู่ให้นะครับ
อย่างนี้ก็สะดวกดีนะ ไม่ต้องไปเอง แค่เป็นคดีความก็เหนื่อยใจจะแย่แล้ว ถ้ายังต้องเหนื่อยเรื่องเดินทางอีก คงไม่ไหวนะ
การฟ้องศาลปกครองเนี่ยถ้าเรารู้ขั้นตอนแล้วก็ไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกครับถ้าคุณน้าสงสัยอะไรก็ถามเจ้าหน้าที่ได้ครับเรายินดีให้บริการเสมอครับ
อืมรู้อย่างนี้แล้วก็หายกังวลได้แล้วสินะแม่นก
จ้า ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ขอบใจลุงเป็นธรรมด้วยนะจ๊ะ อย่างนี้ฉันก็กลับไปแก้คำฟ้องนิดหน่อย แล้วก็ยื่นฟ้องได้เลย พรุ่งนี้ฉันจะได้ไปเที่ยวงานประจำปีได้อย่างสบายใจละ